ตอน อบรมประชุมครั้งที่แล้วมันได้เฉพาะข้อมูลเฉพาะหมู่บ้าน ข้อมูลทั้งการประกอบอาชีพการดำรงชีพอะไรของแต่ละต่างๆไม่ได้มาทำเป็นปฏิทินว่า ปูผลิตภัณฑ์นี้ออกเดือนไหนปีไหนแล้วก็ ออกมากออกน้อยเดือนไหน แล้วก็จะไปจำหน่ายที่ไหนตลาดอยู่ที่ไหนยังไง คราวที่แล้วมันได้แต่ข้อมูลที่ยังไม่ สามารถที่จะเอาไปพัฒนาต่อได้นะ
อ๋อโอเค
วันนี้ได้เยอะ
เอ้ผมถามเพิ่มเติมหน่อยครับว่าการที่เราเห็นว่าตรงไหนเดือนไหนทำอะไรยังไงมันเกี่ยวอะไรกับ กลุ่มเราเกี่ยวกับมะปี๊ดเกี่ยวกับอาหารทะเล
สามารถเอามาพันรวมกันได้ฮะเพราะว่าอาหารทะเลกับมะปี๊ดนี่ สามารถที่จะเป็น มาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์รวมกันได้ครับอาหารทะเลกับ กลุ่มมะปี๊ดนะเพราะว่าอาหารทะเลยังไงก็ต้อง
ใช้
ใช้มะปี๊ดทำน้ำจิ้มซีฟู้ดนะ
ก็แสดงว่าพอเรารู้ว่าในรอบปีเนี่ยอาหารทะเลมันมีได้จับได้ช่วงไหนยังไงเอ๊ะแล้วมะปี๊ดมันออกช่วงไหนยังไงมันจะได้มา แมทกันเนาะ
แมทกันได้
สมมติว่าทางทีมเนี้ยเขาเขียน12เดือน เนาะเขาเขียน12เดือนเนี่ยมันจะเห็นเลยว่าอ๋อไอ้นี่เป็นกิจกรรมที่กลุ่มนี้เขาจะเอาของมาขายแล้วคนจะเข้ามาซื้อแล้วคุณไอ้มะปี๊ดของเรานี่ไปขาย ช่วงนั้นกับเขาได้ด้วยไหม หรืออะไรอย่างเงี้ยครับคือเวลาเราเขียนแผนที่เนี่ย มันจะทำให้เราเห็นระบบ เราเขียนปฏิทินเราก็เห็นระบบคือเราไม่ได้ เคยไปเที่ยวลำปางไหมครับ หมาลำปางเนาะทำไมมันเดินตรง ถูกไหมครับ หมาลำปางมันถูกคอกด้วยอย่างเงี้ยครับ
ใช่ ใช่
เนี่ยมันหมาลำปางมันจะถูกคอกอย่างเงี้ยไม่ให้มองข้างๆอะครับ
บอกแวกไม่ได้ใช่ใช่เออใช่ตรงนี้นะใช่ใช่เออสังเกต
มันต้องวิ่งไปข้างหน้าเหมือนชีวิตพวกเราตอนนี้ครับ ทำมาหากินอะไรอย่างเดียวก็ทำอยู่นั่นแหละ แล้วก็ ไม่ไปไหนเลยไม่มองอะไรข้างๆเลย
เดินเข้าเดินข้างในเลย
เป็นหมาลำปางหมดเลย
เข้าข้างในเลย
เนาะอ่ะ
โอเคครับ เชิญก่อนเลย
น้ำเปล่ามีปะ
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
กาแฟเย็นแน่ๆเย็นนะ
ต่อเธอ
พี่เปิ้ลครับเป็นไงบ้างวันนี้
ก็ผมก็เหมือนเดิมครับก็เข้าใจฮะ
เหมือนเดิม
เข้าใจ
โอเคครับพี่ประคองนะครับ
ครับ วันนี้ ดีใจ แทนสมาชิกแทนพี่น้องทุกท่าน ที่ทาง ทีมหัวหน้าภาคของกสศ ลงพื้นที่มา เอาความเป็นรูปธรรมมาให้พวกเราได้เห็น จากที่ผมกับทีมงานเนี่ยต้องไปบอกเล่าให้ฟัง เหมือนก็ได้ยินแต่เสียง แล้วต้องมโนเอาเอง เหมือนกับผม แอบอ้างอวดอ้างสรรพคุณของกสศเพื่อจะให้เขามารวมกลุ่มมาทำงานกับผม คล้ายๆกับหน่วยงานอื่นที่เอาเข้ามาเป็นเครื่องมือ แต่วันนี้ ทีมงานของกสศลงมาทำให้ พวกผมทำให้สมาชิกทุกคนได้เห็นว่าพวกเขาไม่ใช่เครื่องมือ แต่เขาเป็นคนปฏิบัติเป็นคนทำทุกอย่างกลายเป็นพวกเราเนี่ย เป็นเครื่องมือให้เขา เพื่อสอนให้เขาแข็งแรงให้เขา เป็น ขึ้นมารู้ตัวตนรู้ทรัพยากรและรู้ว่าจะทำอะไรในวันต่อไปครับ ขอบคุณครับ
จริงๆ อันนี้ผมเสริมนิดเดียวครับพี่ๆครับ จริงๆ แล้วถ้าดูกระบวนการทั้งสองกลุ่มนะครับ ถ้าจริงๆ ง่ายมากเลยครับ ถ้าพวกเราเบ็ดเสร็จอยากได้แค่ข้อมูลเนาะ ก็คือทำไปเลยครับ ใครเก่งก็ทำ ส่วนคนที่ยังไม่ได้ก็ปล่อยเขาไปครับ แต่คำถามคือไอ้คนที่เขายังไม่เคยเป็นคนลงมือทำอ่ะ เขาจะยังไงอะครับ เขาก็จะไม่ได้เปลี่ยนตัวเองสักทีหนึ่งครับ ใช่ไหมครับ
เขาก็ยังได้เหมือนเดิมครับ
อ้าวอันนี้ก็ได้ลองยกตัวอย่างอย่างนี้ดีกว่าไหมถ้าผมเอาใหม่ไม่เป็นไรโอ้โหพี่ประคองนี่เก่งมากเลยพี่นี่เก่งมากเลยผมก็บอกพี่สองคนเขียนไป
อ่า
คนที่นะที่มาด้วยจะนั่งว่างๆแล้วจะเกิดอะไรขึ้นครับ
เบื่อหน่ายครับ
สักพักหนึ่งว่าอ๋อพอดีต้องไปทำกับข้าวนะ วันนี้อ๋อวันนี้มีธุระไปแล้วกลับก่อนนะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า
ครับ ไม่เกี่ยวอะไรกับกู
กูแค่เป็นไม้ประดับไง
<laughs> ครับ
จริงไหม ไม่มีบทบาทอะไรก็ มาแล้วไงเซ็นชื่อเขาเชิญมาก็มาไงครับ
ครับ มาจบแล้ว
แล้วเสร็จแล้วก็โอเคจบเซ็นชื่อให้แล้วนะไปแล้ว
ครับ
แต่ว่าเป็นไงครับ ก็ไม่ได้อะไรเกิดขึ้นเห็นไหมครับ
แต่เป้าหมายของพวกเราไม่ใช่แบบนั้น
อ้าวอันนี้ผมยกตัวอย่างให้ดูว่าถ้ามันไม่มีกระบวนการ
ครับ ครับ
ถ้ามันไม่มีวิธีกระตุ้นถ้ามันไม่มีวิธีการอะไรบางอย่างเนี่ย
ครับ
ผมมาบอกว่าวันนี้ผมอยากได้ข้อมูลพวกพี่ก็ต้อง โทรผมจริงไหม
ครับ
โทรผมเอ้ยนี่มีข้อมูลนู้นนี่นี่นะเขียนรายงานผมอ่านรายงานจนแบบ
ครับ อ่า
ผมอ่านรายงานจนเบื่อแล้วอะ
ก็เหม็นกลิ่นผักชีครับ
ก็โอยกันมา
อืม
ผมมาถึงเอาประหลอดวัดปุ๊บผมก็รู้แล้วว่ามันไม่ใช่
เอาก็มาถึงก็แต่วันเนี้ยไม่ได้แต่กลิ่นผักชีครับรู้แม้กระทั่งดินที่ปลูกผักชีครับ
อ่า อ่า อ่ะโอเคต่อครับ
โอเคครับ เชิญพี่เป็นไงบ้างวันนี้ครับ
ก็
ปอดปอดปอดแผนที่เป็นปอดปอดปอดเป็นไงครับ
ในส่วนของที่ตัวแทนท้องถิ่นที่เข้ามาร่วมในส่วนของวิสาหกิจชุมชนของพี่เกษมเนี่ย ก่อนที่เข้ามาก่อนที่จะมาอยู่ตรงนี้นะ เราใส่ใจตัวเองว่าก็อยากให้เห็นบ้านตัวเองอ่ะมีกิจกรรมอะไรดีๆอย่างนี้บ้างเพราะไปดูบ้านอื่นน่ะ ยิ่งด้านทรัพยากรชีวภาพของตำบลนวลยาวเนี่ยมันก็ไม่ด้อยกว่าที่อื่นแต่มันไม่มีกิจกรรมอะไรที่ว่ามาสร้างเสริมตรงนี้สร้างเสริมรายได้ให้กับชุมชนหรือมีกิจกรรมอะไรในชุมชนก็ยังเสียดายนะกสศ น่าจะรู้จักกสศก่อนนั้น3 ปีนะที่เริ่มสร้างเลยที่เริ่มมีมาเลยไม่งั้นในตำบลนวลยาวก็คงจะมีอะไรดีๆกว่านี้อีกเยอะกับพี่เกษมแล้วก็มาเข้าร่วมกับพี่เกษมยี่แค่2-3 ปีมานี่ทั้งที่อยู่มา 7-8 ปี แล้วตอนนี้ก็เสียดายไปส่วนหนึ่งก็ถ้ารู้จักเร็วกว่านี้รู้จักเร็วกว่านี้ คิดว่า ในส่วนของผมก็จะกระตุ้นอะไรให้ได้ กับชาวตำบลยาวให้ได้แต่มากกว่านี้อีกครับก็ขอบคุณวันนี้ที่ว่ากสศ มาร่วม สร้างจินตนาการคือความฝันผมไม่อยากมีนะคืออยากมีอย่างนี้เหมือนกันเพราะผมก็ลง มาช่วงนี้แล้วในช่วงทะเลน่ะในชุมชนน่ะไปดูที่อื่นก็มีทำไมบ้านเราก็มีแล้วก็ไม่ด้อยกว่าเขาทำไมไม่มีบ้าง นี่พอเกิดอย่างนี้ก็ยินดีด้วยความยินดีที่เข้ามาร่วมกับทาง พี่เกษมแล้วก็จะมีพี่เลี้ยงที่ว่าแสนดีอย่างนี้อีกขอบคุณมากครับ
เอ๊ะพี่พวงแสนดีนี่มันเหมือนอะไรเนาะเวลาเรียกแสนดีจังเลยอะไรเงี้ย
ยังดียังไม่ใช่แสนรู้
อ๋อแสนรู้ยังแสนดีนะ
ถ้าแต่รู้ต้องคิดอีกนานครับ
ท่านเลขาครับเป็นไงครับวันนี้ครับ
ครับก็ต้องขอบคุณนะฮะกสศนะครับที่ได้เข้ามาให้ความรู้กับพี่น้องประชาชน ในตำบลวันยาวนะครับแล้วก็ถือว่า ทีมงาน แล้วก็พี่น้องประชาชนชุดนี้นะฮะโชคดีนะครับที่ได้นะมา ได้รับการอบรมแล้วก็ความรู้มากมายนะครับในเรื่องเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลังเนาะนะฮะ วิธีการทำหรือว่า นะก็อยากขอบคุณนะทุกท่านนะครับครับขอบคุณท่าน นะฮะที่ได้มาร่วมกันเนาะนะอยากให้ชุมชนของเราได้มีอาชีพ นะฮะเพื่อ เลี้ยงตัวเองนะเพราะว่าพี่น้องในชุมชนก็ฐานะก็ปานกลางเนาะก็คือว่านั่นนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ
ขอบคุณครับพี่เลขาพูดได้ผ่อนคลายกว่ารอบช่วงเปิดอีกนะ
<laughs>
โอเคพี่เกษมครับเชิญครับ
ครับก็ขอบคุณนะครับที่มาเยี่ยมเยียนกันนะครับ คือผมเองจริงๆแล้ว เป็นผู้เขียนแต่ว่ามันเป็นไปไม่ได้ถ้าทำคนเดียวเนาะก็คือต้องมีทีมนะครับแต่ว่า คือก็มีความกังวลที่เล่าให้ท่านหัวหน้าฟังว่ามันคือเราเขียนโครงการเสร็จก็มันก็ต้องตอบทั้งเรื่องของ เรื่องงบโครงการอะไรต่างๆซึ่งมันก็ต้องทำเป็นกระบวนการตามนั้นที่ว่า แต่พอมันเนี่ยที่อาจารย์อ้วนมาช่วยคิดผมคิดว่าสิ่งสำคัญคือ มันเป็นอยู่ที่พวกเราเนาะเรื่องกลุ่มเป้าหมายที่ต้องช่วยกันนะครับ จริงๆพวกเรา 7-8 คนเป็นแค่คนเชื่อมประสานเนาะ คือเรามองให้อย่างที่อาจารย์อ้วนว่าก็ต้องยกระดับเรื่องอาชีพพวกเราขึ้นมาแต่ว่าถ้ามันไม่มีข้อมูลจากพวกเรามาเนี่ยมันก็ไม่ตรงความต้องการไม่เห็นร่วมกัน เนาะ ส่วนทีมผมเองเนี่ยมันก็ไม่เห็นหรอกว่า พวกเรามันมาจากไหนบ้างเพราะ60 คนไม่ให้น้อยนะแล้วก็มันก็หลากหลายไม่ใช่คนกลุ่มเดียวแล้วก็สองคือเราไม่เคยทำกิจกรรมร่วมกันมาก่อนเลย เป็นกลุ่มที่ไม่เคยร่วมแบบนี้มาก่อนเลยบางคนเนี่ยอย่างที่พาอย่างสังคมไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับใครเลย นะครับก็ทำอาชีพตัวเองที่เล่าไปนั่นกับกลับคือมันเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ชุมชนบางส่วนมันเริ่มขาดหายไปผมก็คิดว่า โครงการนี้หนึ่งเราน่าจะได้เห็นเรื่องการจัดการความสัมพันธ์ของคนในชุมชนเราให้มีความใกล้ชิดกันระดับหนึ่งนะครับอาจจะไม่ได้ทั้งหมดเนาะแต่ว่า ผมว่าถ้ามีเวทีได้คุยแบบอย่างวันได้ทำอย่างที่เราเมื่อเช้าที่นั่งไม่ตะเกียะนะครับ คืออย่างที่โมเดลที่ล้วนทำคือว่าถ้าเราไม่มีกระบวนการแบบนี้มันก็จะไม่เห็นผมเองก็ยังไม่ได้นึกถึงตรงนี้นะครับเพียงว่าเราโอเคเราเห็นคนกลุ่มหนึ่ง60 คนละแต่คือคิดไปมีเวลาจะทำจริงเวลามันเร็วมากมันไม่มีโอกาสได้ทำอาจจะต้องติ๊กต้องเป้าหมายทั้งหมดอยู่ตรงไหนอาจจะต้องเห็นตรงนั้นเห็นเร็วขึ้นนะตรงนี้ถ้ามันมา60 คนก็จะเห็นชัดเลยว่าอยู่ตรงไหนบ้างกระจายยังไงบ้างนั่นก็เป็นส่วนหนึ่ง คืออย่างน้อยได้รู้จักตนเองได้รู้จักทรัพยากรเองคือชัดเจนแล้วนะครับแต่ว่าวิธีที่แล้วเราก็อาจจะได้รู้จักทรัพยากรที่มันจะรวดเร็วนิดนึงเพราะมันมีทั้งวิทยากรที่มาช่วยเราเวลามันก็บีบอยู่ส่วนหนึ่งแต่ว่าถ้า กระบวนการ ความจัดให้มันเป็นกลุ่มย่อยๆผมว่าน่าสนใจเหมือนกันนะครับมันจะเป็นเรื่องของความไม่เป็นทางการที่หัวหน้าเล่า นะครับ ก็ดีครับเป็นกระบวนการที่ดีเนาะอย่างน้อยแต่ว่าคือมันต้องช่วยกันพวกเราอย่างที่อาจารย์อ้วนเมื่อกี้อาจารย์อ้วนไม่ได้ชวนทำอะไรเลยนะคืออาจารย์ถามอย่างเดียวถามใช่ไหมถามให้เราได้ตอบได้คุย ถ้า reaction มันกลับมาค่อนข้างชัดคือทุกคนช่วยกันคิดกันคุยแล้วมันไม่มีผิดถูกอ่ะ บางทีสิ่งที่เราคิดอาจจะไม่ถูกก็ได้แต่พวกที่ถูกไป อย่างเรื่องปูคือที่ออกมาหมดเลย นะครับเพราะ พวกเราสำคัญกว่าทีมทำงานอย่างนั้นเราจัดกระบวนการให้เจอกันแต่ว่าเวลาชวนคิดชวนคุยถ้าแบบเนี้ยมันก็จะชัดขึ้นนะครับเนาะ ก็ครับ
ผมให้ข้อเสนอแนะอย่างนี้นะครับ จริงๆเราอ่ะมุ่งเป้าไปที่อยากได้ผลผลิตอยากได้ตัวเรียกว่าอยากได้ แปรรูปอยากได้อะไรเร็วๆอะครับสุดท้ายมันล้มหมดครับ
อืม อืมอืม
ล้มครับ
มันล้มหมดแหละไอตัวผลผลิตเนี่ยทำไมกลุ่มในประเทศไทยมันจึงไม่ยั่งยืน
ครับ
สุดท้ายมันจะเหลือคนสองคนก็คือ
อืม
เจ้าของกลุ่ม ที่ทำอยู่แค่นั้นอ่ะ แล้วก็จะมีคำตอบบอกว่าประชาชนไม่ร่วม
ครับ
สมาชิกไม่ร่วม อันนี้เป็นคำตอบที่เห็นกันทั่วไปเวลาผมเข้าร่วมเวทีกับหน่วยงานต่างๆเนาะ
ครับ
แต่สิ่งที่ผมอยากฝากก็คือว่าเพราะเราเร่งที่จะเอาผลลัพธ์เร็วๆ เราไม่คิดว่าไอ้กระบวนการแบบที่ผมทำเมื่อกี้นี้มันจะนำไปสู่พลังแห่งการขับเคลื่อน
ยั่งยืน
ที่ยั่งยืน เพราะเราคิดว่าเราอยากได้หน่วยงานบางหน่วยงานนะครับเขาก็อยากได้เนี่ยช่วยทำไอ้นี้ออกมาเป็นขายให้ได้
อืม ครับ
เนาะสุดท้าย หัวหน้ากลุ่มประธานกลุ่มก็ นั่งทำไปดิขายเพื่อผักชีเพื่อโชว์
ครับ ครับ
จริงไหมแล้วสุดท้ายสักพักหนึ่งก็
หายไป
เหนื่อยอยู่สองคนนั่นแหละครับ
ครับ
จริงไหมพวกนี้เขาบอกกูไปทำมาหากินอย่างอื่นก็ได้
ครับ
เห็นไหมครับ อันเนี้ยความแตกแยกความวุ่นวายในชุมชนสังคมมันจึง ต่างคนต่างอยู่เรารวมกลุ่มไม่ได้ประเทศไทยเรารวมกลุ่มแล้วทะเลาะกัน จริงไหมเพราะเราเริ่มจากอะไรเราเริ่มจากอยากได้ผลลัพธ์เร็วๆ โดยขาดไอ้กระบวนการที่ผมทำให้นี่แหละ เห็นไหมเพราะนั้น ผมบอกได้เลยนะครับทำดีๆ60คนน่ะเห็นไหมครับวันนี้อย่างน้อยๆ7คนเนี่ยมันจะเป็นพลังให้กับทีม และเขาไม่ใช่กลุ่มเป้าหมายแล้วเขาจะเป็นอะไร
ทีม
ทีม
ทีมทำงาน
เขาจะเป็นทีม
ดีเข้ากลับมาเป็นทีม
เพราะนั้นต้องเรียกทุกคนทีมครับไม่ใช่เรียกกลุ่มเป้าหมาย
ใช่แบบเป็นทีม
ใช่ไหม เพราะนั้น ไม่ต้องรีบครับจงเริ่มแบบนี้แล้วทำกระบวนการแบบนี้จริงๆถ้าผมมีเวลาผมจะมาทำให้หมดวันนี้ถ้าเอามาสัก30นะ
อืม
ก็จะได้ทีม30อ่ะ
ใช่ใช่ไหมงงงนะ
จริงไหมแต่ว่าพอดีว่าไม่เป็นไรก็
ไม่รู้ ไม่รู้
ได้
ไม่รู้ต้องการไม่รู้ใช่ไหม
7 คนนี่ก็ 7คนก็ไปคูณให้ได้เป็น 60 ให้ได้ก็แล้วกัน
ก็คือต้องการจุดจำกัด ไม่ให้มันเกิน ไม่ให้เกิน
เนาะ ไอ้นี่คือหลังจากที่ทีมเขาเข้าใจเนี่ย
บอกออกมาน้อยไม่รู้แต่
เราไม่ต้องทำอะไรแล้วเขาจะลุกขึ้นมา
น่าจะได้หลายคน
action กับเรา
มันเรียนรู้ง่าย
เนาะ อันนี้คือสิ่งที่ผมอยากฝากไว้ช่วงท้ายนะครับว่าจริงๆแล้วว่าที่ผ่านมาหน่วยงานต่างๆอ่ะ เร่งที่อยากได้เห็นผลลัพธ์ปลายทางเร็ว
ครับ
โดยไม่มีกระบวนการที่พวกผมพาทำนี่แหละ
ครับ
ทำแบบนี้ซ้ำๆทวนๆ 2-3 คนนะ เดี๋ยวพลังมันมา ภาษาพวกผมเรียกว่าการเสริมพลังชุมชน
ครับ
แล้วเดี๋ยวมันจะไปได้ดีมากเลยครับ
ครับ
เนาะอันนี้ก็ฝากไว้นะครับพี่ๆที่เป็นต่อไปผมไม่เรียกกลุ่มเป้าหมายแล้วนะ ผมเรียกทีม
ทีม <laughs> เอาเป็นทีมนั่นเลย
จริงไหมเป็นทีมที่จะมาช่วยกันก่อร่างสร้างตัวให้กระบวนการที่เรากำลังทำเนี่ยสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้เนี่ยให้กับชุมชนเรา
เออ
ชุมชนดีเราก็ต้องดีด้วย
ครับ
ไม่ใช่ ดีอยู่คนเดียว
ครับ
เนาะเนี่ยคือสิ่งที่ผมอยากฝากเนาะ
สุดท้าย ผมฝากพี่ๆพอดีไม่ได้อยู่กับกลุ่มนี้นะครับ แต่กลุ่มนี้จะเห็นภาพครับ หัวใจสำคัญเลยเนาะพี่ โครงการนี้พอเราเริ่มด้วยมาปีดเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ความถนัดของกลุ่มเป้าหมาย หรือว่าทีมทุกคนที่มาร่วมเนาะ
ครับ
มันอาจจะไม่ใช่ความถนัดตั้งต้นครับ แต่ว่าพอเราทำไปเรื่อยๆเนี่ย ไอ้ภายใต้ความไม่ถนัดเนี่ยครับพากันคุยพากันพูดคุยเห็นความสำคัญพอเขาเห็นความสำคัญเขาจะพูดครับ เขาจะเริ่มจากสิ่งที่เขาคุ้นชินก่อน เมื่อข้างนอกเมื่อสักครู่ครับ ชวนคุยเรื่องมาปีดเงียบกริบเลย พี่ๆเงียบเลยไม่พูดเลยครับ เพราะว่ามันมีทุกบ้านครับ แต่เขาไม่รู้ว่ามันสำคัญยังไงไง แต่มันมีอ่ะแต่พอคุยไปเรื่อยๆไปโผล่ของทะเลครับ ออกเยอะเลย เพราะเป็นความสัมพันธ์ของชีวิตครับ พอเห็นความสัมพันธ์ของอาหารทะเลปั๊บเอ้ยแล้วมันสัมพันธ์กับปี๊ดยังไงย้อนกลับมาครับโอ้โหทีนี้มาปี๊ดสำคัญเลย อยากจะเล่าอยากจะทั้งหมดเลยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้กระบวนการที่เราจะทำด้วยกันนะครับพี่เราแตกต่างเนาะแตกต่างหมายถึงว่าต้นทุนความชำนาญไม่เหมือนกันจริงไหมครับพอมันไม่เหมือนกันน่ะทำยังไงให้เอาความชำนาญมาเทกันข้างหน้า
ครับ
วันนี้เอาความรู้ความชำนาญมาเทกันข้างหน้า แล้วหลังจากนี้ใครจะเริ่มเดินแบบไหนเป็นหน้าที่ของความเหนื่อยของพี่ๆแล้วนะ ว่าจะพาใครเดินยังไง จะพาให้เดินถึงเป้าด้วยกันยังไงนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ
ก็คิดว่าน่าจะสมควรกับเวลานะผมขอเวลาไว้ครึ่งชั่วโมงสำหรับ
พอดีเลยครับ
พี่ๆ <laughs> ก็คิดว่าขอบคุณมากสำหรับพวกผมนะครับก็ขอบคุณที่ได้มาเห็นได้มาแลกเปลี่ยนกันเนาะ ทีมพี่เลี้ยงก็ช่วยได้ประมาณนี้ครับถ้าอยากได้ให้เราช่วยก็ต้องบอกเรา
ล่วงหน้าก่อน1 เดือนครับเป็นอย่างน้อย
คือผมดู
คิวยาวเลยอะ
23 โครงการแล้วผมยังมีโครงการอยู่ในมือทั้งประเทศอ่ะ
ครับ
เนาะเพราะนั้นเวลาผมจะเดินทางวนมาอีกรอบหนึ่งเนี่ยมันก็ มันอาจจะถั่วสุกงาก็
อ๋อเข้าใจ
ไม่แล้ว
ไม่
ไหม้ไปแล้ว ถ้าพวกพี่ไม่คือถ้าอยากใช้ประโยชน์พวกผมเนี่ยครับที่เลี้ยงเขา
อืม
ก็ อาจจะไม่ใช่ผมกับอ้วนอาจจะเป็นน้องๆคนอื่นก็ได้พวงหรือใครอย่างเงี้ยเขาก็ เรียกว่าไม่น้อยหน้าบอกพวกผมหรอกแต่ว่าถ้าผมมาเองมันก็ฟูลทีมหน่อย
อืมอืม
ครับ
ใช่ไหมแต่ว่าถ้าน้องๆเขาก็ช่วยได้แต่ว่าถ้าเขาเหลือบาฝ่าแรงเขาก็จะไป ขอคำแนะนำจากผมหรือว่าจะต้องอะไรแต่ว่าถ้าผมมาดูวันนี้แล้วศักยภาพพวกพี่อ่ะ
ครับ
ช่วยกันได้แต่ว่าอาจจะมีการที่จะต้องเสริมอะไรกันบางอย่างเนาะ เอางี้ครับจุดหมายปลายทางของเราอ่ะอีกมีนานี่เราอยากเห็นอะไร
อืม
พวกพี่อยากเห็นอะไรตอนเดือนมีนา ตอนจบโครงการพี่อยากเห็นอะไร
อืม
เห็นทุกคน ทุกคนที่มีความพร้อม แล้วก็มีความรู้ มีความตั้งใจที่เหมือนกัน ถามว่าครั้งหน้าถ้ามีโครงการ พวกนี้เขาจะได้เป็นสื่อ เป็น สัญลักษณ์ว่าเขาได้ร่วมโครงการอันนี้มานี่คือความสำเร็จของเราคือเดี๋ยวเขาจะไปตามไปบอก คนกลุ่มใหม่มา
มันเป็นนามธรรมมากเลยพี่
นำมาทำนำมาทำ
อันนี้นามธรรมดีนะแต่ว่า
ครับ
รูปธรรมที่อยากจะ6 เดือนแล้วต้องบอกว่าเอ้ยทำให้กสศเห็นเนี่ยคืออะไร
60 คนก็อยู่ครบ
โอ้60 คนอยู่ครบ
อยู่ครบอันดับแรกเนาะอยู่ครบไม่ไปไหน
อยู่ครบไม่
ไม่
โอเค
ไปไหน
ไปไหน
โอเคโอเค
เข้าร่วมจริงจัง
ที่อยากเห็นขนาดเนี้ย
โอเค
เนาะ
ใช่
ครับอันนี้คือเบื้องต้นมันต้อง
คืออบรมกับเราอบรมอยู่ครบนะมาร่วมกันนะ
มีอาชีพออกมาครับมีอาชีพออกมา
มีอาชีพมา
ต้องมี
แล้วก็
ทักษะเพิ่มขึ้น
มีผลผลิตที่เราเริ่มกันวันนี้คือวันนี้ดินดีแล้วครับผักชีงามแน่ ครับ
ทีนี้ผมอยากจะชวนอย่างนี้เพื่อให้เห็นง่ายเนาะเช่นสมมติว่าพี่ๆตอนนี้รายได้เขาเป็นยังไง เนาะแล้วอีก6 เดือนเนี่ยจะทำให้เขามีรายได้เพิ่มขึ้นเนี่ย อะไรคือสิ่งที่เขาจะวัดได้ว่า ตอนนี้เขาอย่างนี้วันนี้เขาเป็นอย่างนี้แหละ เอาอะไรวัด
อะไรได้
เอาอะไรเป็นตัวบอก พวกเราคงไปบอกเขาไม่ได้นะเขาก็ต้องบอกว่า ตอนนี้เขาแค่นี้แล้วเขาจะมีรายได้ดีขึ้น
เขาต้องมีอาชีพขึ้นมาครับ
แล้วอาชีพอะไรเขาจะทำอะไร
มีอาชีพ ครับ
อันเนี้ยมันต้องจูนกันให้เข้าใจเนาะไม่งั้นมันจะตอนมีนาพี่เกษมกับทีมจะต้องไป ถอดบทเรียนไปบอกเขาว่าตอนนี้เรามีไอ้นี่แล้วนะพี่นี่แล้วรายได้มากขึ้นคนนั้นรายได้มากขึ้นเขาติ๊กทีละคนเลยนะครับ
ครับ
เนาะเพราะนั้นมันจะโยงกับเรื่องอะไรครับเรื่องการ สมมตินะถามตอนนี้มี7 คน ผมจะชวนผมให้เงินที่คนละ500 บาท
เอาขนม
500เท่ากันเนาะ500เท่ากัน แล้วผมให้โจทย์ว่า พี่ช่วยกันไปคิดหน่อยว่าจะทำยังไงให้เงิน500 บาทเนี้ย งอกเงยและอยู่ยั่งยืน
ฮะ ไป เออเดี๋ยวครับ
นี่ใช่โครงการนี้ไหมครับ
อยู่แถวบ้านนี่
ใช่ค่ะ
ฮะ
อยู่แถวบ้านนี่
แต่จำนวนเงินมันอาจจะไม่เหมือนกันแต่ว่า คำตอบที่ได้คือสิ่งเดียวกัน
ก็คือสมมุติว่าพี่จะทำยังไงให้เงิน500 บาทที่กสศให้นี่ผมสมมุตินะ
ครับ
แล้วเกิดรายได้เกิดต่อเนื่องยั่งยืนให้ชีวิตพี่ดีขึ้น เนาะพี่นี่ก็เอา500 บาทไปทำนู่นทำนี่นี่กูเอาไปให้ผัวกู
กินเหล้า
ไปแนบเลยหายไปเลย
<laughs>
แต่ว่าคนนี้เขาจะกลับมาบอกเราไหม
เออ
หายไปแล้วเขาก็ไม่มาแล้วไง
เออ
แต่ว่าเราจะต้องผูกโยงกันไว้ว่าเฮ้ยลองไปออกแบบที่500 บาทเนี่ยเอามานั่งแลกเปลี่ยนกัน
อืม
ผมฟังของคนนี้โอ้คนนี้เอาไปทำอันนี้กูก็ทำได้นี่หว่าแบบนี้ จริงไหมอันนี้เขาเรียกว่าทำเรื่องการเงินไหมครับ ฝึกเรื่องความฉลาดทางการเงินไหมครับ แต่ว่าส่วนใหญ่พอบอกว่าให้ทำเรื่องความฉลาดทางการเงินก็ไปเชิญคนมาอบรมบัญชีครัวเรือน ใช่ไหมครับตั้งใจไว้งั้นป่ะ มีไหม เขามีเรื่องหนึ่งเลยนะทำเรื่องการเงิน
คือเรื่อง ครับ
อันนั้นมันตอบโจทย์ตัวนี้ไม่ได้ครับ
ฮะ
อันนั้นตอบโจทย์ตัวนี้ไม่ได้
ตอบได้ บัญชีก็เรียกว่าจะทำกันเองครับแต่ว่าอาจจะเปลี่ยนเป็นบัญชีทรัพยากรทีแรกเขาจะคุยอย่างนั้น
ไม่รู้อันนี้ผมเล่าเนาะสมมติว่าพี่มีอะไรนี่ไอ้นี่ก็ทรัพยากรไหมอ่ะที่ปฏิทินทรัพยากรเนี่ย จริงไหมแต่ทำยังไงให้มัน คือไม่งั้นนะครับผมกลัวอย่างเดียวเดี๋ยวพอถึงเวลาหัวข้อเรียนรู้เรื่องการเงินก็ไปเชิญ วิทยากรมาบรรยายแล้วก็สอนให้ชาวบ้านจดบัญชีครัวเรือน จดไหมครับ เขาสอนให้จดบัญชีครัวเรือนจดไหมครับ ฮะ
ไม่ค่อยจดหรอก
จดไหม
เขาเคยสอนให้ทำมานานแล้ว
แล้วทำไมมันไม่ได้ผลนะครับ
ทำมา
ก็มันตอบโจทย์
ชาวบ้านก็ทำ
เพราะเราไม่ได้คำตอบที่แท้จริงอะค่ะ
ตัวนี้ไม่ได้ครับ
ฮะ
ถ้าเราปิดบังความลับบางส่วนเราไม่ได้
ก็ไม่ได้ทำมาจากข้างในไงไม่ได้ทำมาจากความเข้าใจไม่ได้ทำมาจากข้างใน ผมลองดูเดี๋ยวพี่ผมให้การบ้านพี่ไปคนละ500ช่วยไป ฉันจะเอาเงิน500เนี่ยไปทำให้ยั่งยืนแล้วคราวหน้าพี่มานั่งคุยกันฉันเอาไปทำไอ้นี่ฉันไปทำไอ้นั่นไอ้นี่พี่ก็ทำไอ้นู่นไอ้นี่คุยกันเรื่องการเงินไหมแบบเนี้ย
ต้องพูดอย่างนี้ชาวบ้านถึงจะเข้าใจง่ายกว่าครับวันนี้ ทางกตส ให้7คนนี้คนละ 500ครับ
สมมุติ
คือเขาที่นั่งอยู่ตรงนี้ได้เรียนรู้ตรงนี้กลับให้ชาวบ้านข้างนอก7คนคนละ500เท่ากัน
อ่า อ่า อ่า
แต่เดี๋ยวเรามาดูอีก4เดือนข้างหน้าหรือ5เดือนข้างหน้าตรงนี้ 3,500 กับข้างนอก 3,500 จะงอกเงยไม่เท่ากัน
อันนี้ก็ลองไปดูนะครับลองไปดูว่าเรา
นี่ ครับ
เพราะสุดท้ายโครงการจะ หาคำตอบว่า ผ่าน 60คนเนี้ยแล้วงอกเงยเปล่า
เราได้อะไรบ้าง ครับ
ให้เงินมา4 5 แสน6 แสนเนี่ยงอกเงยเปล่า
ครับ
จริงไหม
ครับ
อันเนี้ยพวกพี่ก็มาเล่าให้พวกผมฟังผมก็จะเอาไปรายงานว่า
ครับ
เฮ้ยมันเกิดอย่างนี้ที่นี่ อย่างเงี้ยนะ
ครับ
ก็ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผมแบบ ไปที่ไหนแล้วผมเป็นห่วงมากเลยเรื่อง เอาชาวบ้านมาสอนบัญชีครัวเรือนเนี่ย พี่ก็ต้องเข้าใจเนาะ
วันนี้ผมคิดว่ากทศไม่ได้ให้เขาตรวจบัญชีครัวเรือนเราให้เขามาได้รู้ตัวตนของเขาเองแล้วเขาจะ หา
อาชีพ
อาชีพแล้วก็หาผลิตภัณฑ์คือทรัพยากรของเราเนี่ยนี่คือกทศมาสอนเราให้มีความอดทนสอนเราให้รวมกลุ่มเป็นกลุ่มก้อน ทุกคนคิดไม่เท่ากันครับคิดไม่เหมือนกันแต่เราสามารถเอามารวมกันได้มะปี๊ดไม่ได้ทำได้แค่น้ำ
อ่า อ่า อ่า
มันกวนก็ได้
ครับ
มันเชื่อมก็ได้มันเป็นแยมก็ได้เพราะฉะนั้นมีใครบ้างที่รู้ครบทุกคนไม่ครับ
ครับ อ่า อ่า
ผมอาจจะเคย เชื่อมมันมากินมาก่อน ที่เขาอาจจะทำน้ำกินมาก่อน อีกคนนึงอาจจะ ท่าไหนไม่รู้จะทำน้ำเคี่ยวไปเคี่ยวมากลายเป็นแยม
อ่า
3กระบวนการครับเอามาจากมะปี๊ดลูกเดียวครับ
ครับ
เนี่ยครับคือการรวมกลุ่ม
อืม
ที่เราตั้งใจครับ ที่เราทำธนาคารสัตว์น้ำธนาคารมะปี๊ดเนี่ยครับ มีกลุ่มชุมชนชายฝั่งเนี่ยเพื่อมารวบรวม ทรัพยากร
อืม
อันไหนที่จะสูญพันธุ์เราอนุรักษ์
ครับ
อันไหนไม่สูญพันธุ์ที่เรามีอยู่ จับพลิกขึ้นมาให้มันเป็นเงินแล้วก็ เป็นรายได้ให้มันลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนของเราคืออันนี้คือเมื่อก่อนนี้เราอาจจะไม่เห็นทุกคนมองไม่เห็นไม่มีความอดทนพอทุกวันนี้กทศที่ผมบอกว่า กทศเป็นเหมือนน้ำดื่มสะอาดเป็นอากาศบริสุทธิ์ให้เรามองเห็นและให้เราแข็งแรงเพื่อจะทำอย่างนี้อันนี้มัน
อืม
ถามว่ายากไหมไม่ยากถามว่าง่ายไหมไม่ง่ายแต่ว่าเราต้องทำจากหัวใจทำจากเบื้องต้นมาจะปลูกผักชีถ้าดินไม่ดีผักชีไม่งามครับ
อืม อืม โอเคครับอ่ะโอเคขอบคุณมากครับเอาละ
ขอบคุณ
ครับ
สมควรแก่เวลา
ครับ
ขอบคุณ
คร
ขอบคุณครับ
ครับ
ับขอบคุณครับอืม
อืม
ถ้ามีโอกาสก็จะมาอีกรอบหนึ่งนะครับ
ครับ
น่าจะอีกสัก2-3 เดือนอะไรประมาณเนี้ยจะลงมาเยี่ยมอีกครั้งหนึ่งเขาให้ผมมาเยี่ยม2
ครับ
ครั้ง
เสียงที่แสนดี แสนดีแสนรู้
อ่าครับมา